รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรค่ะ เราพบกันทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางโมเดิร์นไนน์ทีวีกับดิฉันขวัญชนกเจริญพกุไพศาลค่ะคุณผู้ชมคะจากการที่พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่นะคะ เริ่มสนใจทำเกษตรอินทรีย์กันมากขึ้น ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์ก็เลยกลายเป็นปัจจัยการผลิตที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ เพราะถ้าหากว่าใช้ปุ๋ยที่ไม่ได้คุณภาพและไม่ได้มาตรฐานแล้วเนี่ยก็จะทำให้ต้นทุนการผลิตนั้นเพิ่มสูงขึ้นค่ะ เนื่องจากว่าจะต้องใช้ปริมาณปุ๋ยมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ ที่ผ่านมาค่ะทางกรมวิชาการเกษตรได้ส่งสารวัตรเกษตรออกไปติดตามตรวจสอบอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ยังได้พัฒนาผลงานวิจัยต่างๆด้วยค่ะ เพื่อที่จะรักษาประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะ ให้ได้ใช้ปุ๋ยที่มีคุณภาพนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ เราก็มีนวัตกรรมที่คิดค้นมา เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกษตรกรนั้น ถูกหลอกให้ไปซื้อปุ๋ยปลอมหรือว่าปุ๋ยที่ด้อยคุณภาพนั่นเองนะคะ ส่วนจะเป็นผลงานวิจัยชิ้นใดเดี๋ยวอดใจรอกันสักครู่ค่ะ แต่ว่าช่วงแรกของรายการวันนี้นะคะ ไปพบกับช่วงของเปิดประตูสู่อาเซียนกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกับผมต้นกล้า และช่วงเปิดประตูสู่อาเซียนกันครับ ทุกวันอาทิตย์ที่ สอง และ สี่ ของเดือนแบบนี้ได้ทุกๆเดือนเลยนะครับ และในวันนี้จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรในอาเซียนอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ
จากกระแสความตื่นตัวเรื่องสุขอนามัยและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทำให้ผู้คนในปัจจุบันหันมาเลือกบริโภคอาหารที่ปลอดภัยต่อสุขภาพมากขึ้นค่ะ แม้ว่าจะมีราคาจำหน่ายสูงกว่าราคาสินค้าโดยทั่วไป จึงส่งผลให้พื้นที่เกษตรอินทรีย์และการค้าเกษตรอินทรีย์ทั่วโลกเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วตามไปด้วยค่ะ กลุ่มประเทศอาเซียนจึงถือเป็นประเทศผู้ผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ที่น่าจับตามองนะคะ เนื่องจากเป็นแหล่งผลิตและส่งออกสินค้าเกษตรที่สำคัญของโลกค่ะ อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบศักยภาพเกษตรอินทรีย์ในภาพรวมของกลุ่มประเทศอาเซียนในเวลานี้แล้ว ไทยกับมาเลเซียถือว่ามีศักยภาพในการเป็นศูนย์กลางการผลิตใกล้เคียงกันนะคะ และในอนาคตยังมีเวียดนาม กัมพูชา ลาว เมียนมา ซึ่งมีศักยภาพเป็นพื้นที่ปลูกเกษตรอินทรีย์เช่นเดียวกันค่ะ เพียงแต่ในเวลานี้ไทยถือว่ายังได้เปรียบด้านแหล่งผลิต และมีความโดดเด่นด้านการแปรรูปค่ะ สำหรับภาพรวมเกษตรอินทรีย์ไทยจากข้อมูลที่ทางสมาคมการค้าเกษตรอินทรีย์ไทยได้สำรวจร่วมกับมูลนิธิสายใยแผ่นดินในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไทยมีพื้นที่เพาะปลูกเกษตรอินทรีย์อยู่ประมาณ สองจุดสอง แสนไร่ หรือคิดเป็นสัดส่วนเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เพาะปลูกทั่วประเทศนะคะ คิดเป็นผลผลิต สี่จุดแปด หมื่นตัน ในจำนวนนี้สัดส่วน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นข้าว รองลงมาเป็นผักและผลไม้ที่เหลือเป็นพืชไร่ สมุนไพร ชากาแฟและอื่นๆค่ะ ซึ่งขณะนี้กระทรวงพาณิชย์ได้จัดทำแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาตลาดสินค้าอินทรีย์ โดยตั้งเป้าผลักดันให้ไทยเป็นผู้นำการค้าและการบริโภคสินค้าเกษตรอินทรีย์ในอาเซียนภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ โดยจะผลักดันมูลค่าให้เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่าปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ จากปัจจุบันที่มีประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาท และจะพัฒนาสินค้าเกษตรอินทรีย์รายการใหม่ๆเพิ่มขึ้น นอกจากข้าว ผัก ผลไม้ ชา รวมทั้งจะผลักดันให้มีการบริโภคทั้งในและต่างประเทศเพิ่มขึ้นค่ะ ซึ่งการผลักดันการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ให้ได้มากขึ้นนี้ นอกจากจะส่งผลดีต่อสุขภาพของผู้ผลิตและผู้บริโภคแล้วนะคะ ยังสร้างรายได้เข้าประเทศ รวมทั้งช่วยลดการนำเข้าสารเคมีกำจัดโรค และแมลงศัตรูพืช และปุ๋ยเคมีได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวการเกษตรในอาเซียนที่รายการได้นำมาฝากกันในวันนี้ครับ และมาติดตามช่วงเปิดประตูสู่อาเซียนได้ใหม่ในสัปดาห์ที่สองและสี่ของเดือนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
และสิ่งสำคัญค่ะที่จะช่วยผลักดันให้ประเทศไทยเป็นผู้นำด้านการค้าสินค้าเกษตรอินทรีย์นะคะ ก็คือเทคโนโลยีที่จะช่วยส่งเสริมการผลิตพืชในระบบเกษตรอินทรีย์ค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือชุดตรวจสอบอินทรีย์วัตถุในปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ก็เป็นนวัตกรรมที่ทางกรมวิชาการเกษตรได้คิดค้นขึ้นค่ะ เพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรนั้นได้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพนะคะ และที่สำคัญค่ะ สามารถตรวจสอบได้ง่าย สะดวกและรวดเร็วด้วยนะคะ ติดตามได้ในช่วงของงานวิจัยสู่ไรนาค่ะ ไปพบกับน้องบับเบิลกันเลยค่ะ
ปุ๋ยอินทรีย์ที่เบิ้ลได้มานี่จะมีคุณภาพตรงตามมาตรฐานหรือเปล่า และปุ๋ยสองถุงนี้ถุงไหนคุณภาพดีกว่ากันนะ อ้าวคุณผู้ชมคะเบิ้ลกำลังกังวลอยู่ค่ะว่าปุ๋ยที่เบิ้ลได้มานี้จะมีคุณภาพตรงตามมาตรฐานหรือเปล่าอืม อ๋อเบิ้ลนึกออกแล้วค่ะเบิ้ลรู้จักกับนักวิจัยอยู่ท่านหนึ่งค่ะเป็นผู้คิดค้นชุดทดสอบสารอินทรีย์วัตถุในปุ๋ยอินทรีย์ค่ะไม่รอช้าเราไปพบกับนักวิทยาศาสตร์ท่านนี้กันเลยค่ะ พี่จิติมาคะ
อ่าว่าไงคะน้องบับเบิ้ล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่คือคุณจิติมายถาภูธานนท์ค่ะนักวิทยาศาสตร์ชำนาญการพิเศษสำนักวิจัยพัฒนาปัจจัยการผลิตทางการเกษตรค่ะวันได้ปุ๋ยอินทรีย์มาค่ะพอดีพี่เกษตรกรเขาผลิตไว้ใช้เองค่ะแต่ไม่แน่ใจว่าจะมีอินทรีย์วัตถุเพียงพอที่เป็นประโยชน์กับพืชหรือเปล่ารบกวนช่วยตรวจสอบได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะน้องบับเบิ้ลจะอยู่รอดูผลเลยไหมคะ
นานไหมคะ
อ๋อไม่นานค่ะประมาณสี่สิบนาทีเองค่ะ
อ๋อได้เลยงั้นเดี๋ยวเบิ้ลอยู่ฟังผลเลยดีกว่าจะได้คุยเรื่องปุ๋ยอินทรีย์ไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่จิติมาคะชุดตรวจสอบอินทรีย์วัตถุในปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยค่ะชุดนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
น้ำยา โอ เอ็ม หนึ่ง โอ เอ็ม สอง โอ เอ็ม สาม โอ เอ็ม สี่ นะคะซึ่งน้ำยานี้เนี่ยเป็นสารละลายเคมี เราก็จะต้องมีการใส่แว่นแว่นตานะคะใส่ถุงมือแล้วก็ใส่ผ้าปิดปากปิดจมูกเพื่อกันการปนเปื้อนของสารเคมีค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะวิธีการใช้งานค่ะเรามีขั้นตอนการใช้งานยังไงคะ
เราก็จะนำปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมาบดให้ละเอียดนะคะแล้วก็ร่อนผ่านตะแกรงนะคะแล้วก็ตักปุ๋ยด้วยช้อนกาแฟนะคะแล้วก็เทลงไปใน
ค่ะ อืม
ขวดรูปชมพู่นะคะ
ค่ะ
แล้วจากนั้นเราก็จะใส่น้ำยา โอ เอ็ม หนึ่ง ลงไปนะคะแล้วก็ใส่น้ำยา โอ เอ็ม สอง นะคะในช่วงหลังจากใส่น้ำยา โอ เอ็ม สอง แล้วเนี่ยเราก็จะต้องคอยให้เย็นเนี่ยสามสิบนาทีนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่น้ำยา
ค่ะ
โอ เอ็ม สาม เพื่อเพื่อเทียบสีนะคะแล้วก็ในขั้นตอนสุดท้ายก็จะใส่น้ำยา โอ เอ็ม สี่
อืม
ซึ่งเมื่อใส่น้ำยา โอ เอ็ม สี่ ลงไปแล้วเนี่ยนะคะสารละลายเนี่ยเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีน้ำตาลแดงแสดงว่ามีอินทรีย์วัตถุเนี่ยไม่น้อยกว่า
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่าใส่น้ำยา โอ เอ็ม สี่ ไปหมดขวดแล้ว
ค่ะ
สารละลายยังคงเป็นสีเขียวอยู่นะคะแสดงว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมีอินทรีย์วัตถุเนี่ยต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืมทำไมเราถึงใช้ตัวเลขยี่สิบเป็นตัวตัดสินนะคะ
ค่ะก็เนื่องมาจากว่าเกณฑ์การพิจารณาของการขอขึ้นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์นะคะที่จะผลิตเพื่อการค้าเนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ยสิบสี่รายการด้วยกัน
อืม
นะคะแล้วก็สมบัติที่สำคัญประการหนึ่งก็คือจะต้อง มีอินทรีย์วัตถุเนี่ยไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้เราจะทราบได้ยังไงว่ามีอินทรีย์วัตถุเนี่ยน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ก็จะต้องส่งตัวอย่างปุ๋ยเนี่ยมาวิเคราะห์ที่ห้องปฏิบัติการนะคะซึ่งก็จะต้องใช้เวลารอคอยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จึงได้พัฒนาชุดตรวจสอบอินทรีย์วัตถุในปุ๋ยอินทรีย์อันนี้ขึ้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งชุดตรวจสอบนี้เนี่ยก็สามารถตรวจสอบคุณภาพปุ๋ยอินทรีย์ในเบื้องต้นนะคะเราสามารถตรวจสอบได้ว่ามีอินทรีย์วัตถุเนี่ยไม่น้อยกว่า
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างรวดเร็วนะคะ
ค่ะ
ทราบผลภายใน สี่สิบ นาที
อืม รวดเร็วด้วยภายใน สี่สิบ นาทีรู้ผลเลย
ใช่ค่ะ
ถามย้อนนิดนึงค่ะ ของที่มาที่เราคิดค้นประดิษฐ์ชุดทดสอบนี้ขึ้นมาค่ะ เรามีวัตถุประสงค์ในการประดิษฐ์ชุดนี้ขึ้นมาได้ยังไงคะ
ก็คือเนื่องมาจากว่าอินทรีย์วัตถุเนี่ยนะคะในปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันเป็นคุณสมบัติที่สำคัญประการหนึ่ง
ค่ะ
ในตามคุณภาพปุ๋ยอินทรีย์นะคะ อันนี้เนี่ยเมื่อส่งตัวอย่างปุ๋ยมาเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลารอคอยนะคะจากห้องปฏิบัติการก็เลยพัฒนาชุดตรวจสอบอันนี้ขึ้นค่ะ
ค่ะ เป็นที่มาของชุดทดสอบนี้ ประสิทธิภาพของชุดตรวจสอบเนี้ยค่ะ ให้ผลเป็นยังไงบ้างคะ
ชุดตรวจสอบนี้นะคะอยากจะเน้นนิดนึงว่าสามารถตรวจสอบในเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ละเอียดพอที่จะนำไปใช้อ้างอิงในทางกฎหมายได้
อืม
ถ้าจะทำนำไปใช้อ้างอิงในทางกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องส่ง ตัวอย่างปุ๋ยเนี่ยมาวิเคราะห์ที่ห้องปฏิบัติการค่ะ
อืม เป็นการทดสอบเบื้องต้น
ค่ะ
พี่จิตมาคะ แล้วปุ๋ยอินทรีย์มีทั้งแบบน้ำ แบบเม็ด แบบเปียก ปุ๋ยหมัก ของเรานี่ตรวจแบบไหนอะคะ
ของเราเนี่ยนะคะชุดตรวจสอบเนี่ยสำหรับ ปุ๋ยอินทรีย์ที่ไม่เป็นของเหลว ก็คือต้องเป็นของแข็ง
อืม
ไม่ใช่ปุ๋ยน้ำปุ๋ยอินทรีย์เคมีไม่ได้ค่ะจะต้องใช้เป็นแบบแห้ง
ค่ะ ในชุดตรวจสอบหนึ่งกล่องนี่ตรวจได้กี่ตัวอย่างคะ
ก็ สามารถตรวจสอบได้ห้าตัวอย่างค่ะ
พี่จิติมาคะให้เปรียบเทียบการวิเคราะห์โดยใช้ชุดตรวจสอบและห้องปฏิบัติการมีข้อดีและข้อจำกัดแตกต่างกันยังไงคะ
เออคือข้อดีของชุดตรวจสอบนี้นะคะก็คืออ่าเราสามารถพกพาไปใช้ในภาคสนามนะคะแล้วก็ให้ผลการตรวจสอบที่รวดเร็วนะคะทราบผลภายในประมาณ
ค่ะ
สี่สิบ นาที
อืมแล้วถ้าเป็นในห้องปฏิบัติการล่ะคะ
ค่ะ อันในห้องปฏิบัติการเนี่ยนะคะเราจะต้องใช้เวลาเนี่ยไม่ต่ำกว่า สิบหกชั่วโมง
โอ้โห ประหยัดเวลาไปเยอะเลย
ค่ะ
ค่ะ
ข้อดีอีกข้อหนึ่งนะคะก็คืออุปกรณ์ ที่อยู่ในชุดตรวจสอบเนี่ยมีการใช้งานอย่างง่ายๆ
ค่ะ
อย่างเช่นเราจะใช้ช้อน คนกาแฟเนี่ยนะคะตักตัวอย่างปุ๋ยอินทรีย์นะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเราทดสอบมาแล้วว่าปริมาณ เนี้ยใกล้เคียงกับน้ำหนักที่ใช้เครื่องไฟฟ้าในห้องปฏิบัติการ
อืม
อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ที่ทดสอบเนี่ยนะคะไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็นผู้ชำนาญการมาก่อนนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องมีทักษะทางด้านเคมีเลย แล้วก็ในชุดตรวจสอบเนี่ยเราจะมีคู่มือแผ่นพับที่
อืม
อธิบายขั้นตอนการตรวจสอบเนี่ยนะคะไว้อย่างชัดเจน
ค่ะ
ยังไงเนี่ยก็ศึกษาในคู่มือก่อนนะคะ ก่อนการตรวจสอบ
อืม ใช้งานได้ง่ายประหยัดเวลาด้วย
ค่ะ
แล้วข้อจำกัดของชุดตรวจสอบนี้ล่ะคะ
ข้อจำกัดของชุดตรวจสอบนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยดัดแปลงวิธีวิเคราะห์ทางเคมีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ย่อส่วนวิธีวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการมาใส่กล่องนะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีสารเคมีกรดเข้มข้นอยู่ในชุดตรวจสอบนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีการป้องกัน แต่ก็อาจจะไม่สะดวกในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าหลังจากสิ้นสุดการตรวจสอบเนี่ยจะต้องเทสารละลายเคมีทั้งหมดนี้นะคะ ลงในในถุงกำจัดดูดซับสารเคมี
ค่ะ
แล้วก็นำถุงอันนี้เนี่ยส่งคืนห้องปฏิบัติการนะคะ ห้ามทิ้งสารละลายเคมีลงในแหล่งน้ำคูคลองค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดของชุดตรวจสอบค่ะ
ค่ะ ค่ะ ชุดตรวจสอบนี้ตรวจสอบเฉพาะอินทรีย์วัตถุในปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ ถ้าต้องการจะขึ้นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ต้องตรวจสอบอะไรเพิ่มเติมด้วยไหมคะ
ค่ะ คืออย่างนี้นะคะ เกณฑ์การพิจารณาการขอขึ้นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์สำหรับปุ๋ยอินทรีย์ที่จะผลิตเพื่อการค้านะคะตามพระราชบัญญัติปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยได้กำหนดเอาไว้ว่าจะต้องมีคุณสมบัติต่างๆเนี่ยประมาณ
ค่ะ
สิบสี่ รายการด้วยกัน
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่น ปริมาณธาตุอาหารหลักนะคะ อย่างเช่นไนโตรเจน ฟอสเฟตนะคะ แล้วก็โพแทสนะคะ แล้วก็ค่าการนำไฟฟ้า แล้วก็ปริมาณหินกรวดทรายอะไรที่อยู่ในในปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ ต้องไม่พบเลย
อืม แล้วทำไมเราถึงเลือกตรวจเฉพาะอินทรีย์วัตถุในปุ๋ยอินทรีย์อะคะ
เนื่องจากว่าผลการให้บริการเนี่ยนะคะ ตัวอย่างปุ๋ยอินทรีย์ส่วนใหญ่ที่ส่งมาวิเคราะห์เนี่ยนะคะ มีอินทรีย์วัตถุเนี่ยต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนใหญ่ค่ะ
อ๋อ คือเป็นปัญหาที่พบมากในห้องปฏิบัติการสุดท้ายอยากให้ฝากถึงผู้ชมรายการค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่สนใจชุดตรวจสอบอินทรีย์วัตถุในปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ
ก็คือชุดตรวจสอบอินทรีย์วัตถุในปุ๋ยอินทรีย์นี้นะคะ สามารถตรวจสอบในเบื้องต้นได้อย่างรวดเร็วนะคะ ทำให้เรารู้ได้ว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมีคุณภาพหรือไม่นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยชุดตรวจสอบนี้ก็ยังมีข้อจำกัดนะคะ ในเรื่องสารเคมี มีกรดเข้มข้น ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายกับคนและสิ่งแวดล้อมนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะต้องมีการวิจัยและพัฒนาต่อยอดต่อไปนะคะ ในอนาคตเนี่ยเราก็อาจจะมีชุดตรวจสอบที่ปลอดภัยกว่านี้นะคะ เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยสามารถพกพาไปใช้ในแปลงของเกษตรกรได้เองค่ะ
ผลการตรวจสอบได้แล้วใช่ไหมคะ
อ่าได้แล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อ่า คือตัวอย่างนี้นะคะ มีเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแดงนะคะแสดงว่ามีอินทรีย์วัตถุเนี่ยมากกว่า
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สำหรับตัวอย่างนี้นะคะสารละลายยังเป็นสีเขียวอยู่
ค่ะ
แสดงว่ามีอินทรีย์วัตถุเนี่ยน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อ แสดงว่าถ้าเปิ้ลใช้ปุ๋ยถุงที่หนึ่งต้นไม้ก็จะได้รับสารอาหารมากกว่าปุ๋ยถุงที่สองใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะถูกต้องค่ะ
โอ้ดีเลยค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่จิตมายถาภูธานนท์ค่ะนักวิทยาศาสตร์ชำนาญการพิเศษสำนักวิจัยพัฒนาปัจจัยการผลิตทางการเกษตรค่ะที่วันนี้มาให้ความรู้แล้วก็ช่วยทดสอบปุ๋ยให้เปิ้ลด้วยขอบคุณค่ะ
ได้ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเราจะเน้นไปในการเสริมสร้างความเจริญเติบโตให้กับพืชนะคะโดยการปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาเป็นประโยชน์แล้วก็ธาตุอาหารที่เป็นอินทรีย์นะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเขายังช่วยในการปรับปรุงคุณภาพของดินนะคะทำให้เม็ดเม็ดดินเนี่ยเกาะกันเป็นก้อนมากขึ้นความซึมซาบของน้ำมีช่องระบายน้ำช่องระบายอากาศได้ดีขึ้น เมื่ออนุภาคของดินดีเนี่ยรากพืชก็จะเกาะยึดได้ดีก็สามารถจะดูดธาตุอาหารอื่นที่มีอยู่ในดินที่เราเติมลงไปในรูปอินทรีย์วัตถุเนี่ยได้มากขึ้นทีนี้ถ้าบอกว่าชุดตรวจสอบอินทรีย์วัตถุที่กรมวิชาการเกษตรพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเราจะตรวจสอบอย่างง่ายๆในเบื้องต้นเท่านั้นเราจะไม่ได้ค่าที่เป็นค่าที่แบบตรงออกมาเลยอันนี้เราก็จะได้บอกให้ผู้ที่นำไปตรวจเนี่ยให้เขารู้ตัวว่าปุ๋ยอินทรีย์ที่เขามีอยู่ในมือเนี่ย เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพได้มาตรฐานหรือเปล่า ก่อนที่จะนำไปใช้หรือจะนำไปขึ้นทะเบียนอะไรเหล่านี้เป็นต้นค่ะ
คุณผู้ชมคะและในขณะนี้นะคะทางกรมวิชาการเกษตรก็อยู่ระหว่างการส่งมอบชุดตรวจสอบอินทรีย์วัตถุในปุ๋ยอินทรีย์ให้กับเจ้าหน้าที่สารวัตรเกษตรทั่วประเทศค่ะเพื่อที่จะได้นำไปใช้ทดสอบคุณภาพของปุ๋ยอินทรีย์ตามโรงงานและตามร้านค้าที่ผลิตและจำหน่ายปัจจัยการผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรนั่นเองนะคะทางนี้ก็เพื่อป้องปรามผู้ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ปลอมค่ะรวมถึงรักษาผลประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสอชอด้วยค่ะ
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่น
อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์ค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องเล่าข่าวเกษตรสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ พาคุณผู้ชมเดินทางไปที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริจัดงาน ยี่สิบ ปีใต้ร่มพระบารมี ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถให้ประชาชนได้รับทราบถึงแนวพระราชดำริในการช่วยเหลือราษฎรชาวภูสิงห์และผลสำเร็จของการดำเนินงานของศูนย์ค่ะภายในงานมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเกษตรสาขาต่างๆให้แก่เกษตรกรและผู้ที่สนใจทั่วไปนะคะตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ที่ต้องการสร้างค่านิยมในการพึ่งพาตนเองตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและคืนความสุขให้คนไทยสร้างความปรองดองเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะได้รับเกียรติจากพระท่านอำพลเสนานรงค์องคมนตรีเป็นประธานเปิดงานพร้อมกับมอบรางวัลเกษตรกรดีเด่นของศูนย์ค่ะ เทคโนโลยีการเกษตรที่จัดแสดงในงานครั้งนี้นะคะที่น่าสนใจก็อย่างเช่นการเพาะเห็ดในถุงพลาสติกการปลูกมะนาวนอกฤดูแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นต้นค่ะทั้งนี้ก็เพื่อให้ผู้เข้าชมงานนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนแล้วก็สามารถสร้างรายได้อย่างยั่งยืนค่ะ กิจกรรมสำคัญอีกหนึ่งกิจกรรมในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่กรมวิชาการเกษตรนางสาวเสริมสุขสลักเพชรรองอธิบดีกรมวิชาการเกษตรได้เป็นประธานในการประชุมร่วมระหว่างสำนักพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าพืชกรมวิชาการเกษตรและคณะผู้เชี่ยวชาญ Administration of Quality Supervision Inspection and Quarantine หรือ เอ คิว เอส ไอ คิว จากสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ
ประเด็นคือเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยส่งลำไยผลสด ออกไปที่จีนค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ ช่วงหลังเนี่ยเขาก็จะมีการตรวจพบ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ในเนื้อลำไยเนี่ยเกินค่าความปลอดภัย เขาก็อยากจะมาดูระบบว่าเราควบคุมความปลอดภัยของลำไยอย่างไร โดยปกติทั่วไปของการตรวจประเมินระบบแบบนี้เนี่ยพอมาถึงเราก็จะต้องเปิดประชุมแล้วเราก็จะต้องคุยกันว่า ระบบของเราคืออะไร คือนั่งคุยในห้องประชุมก่อน พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องพาไปดูระบบของเราที่ทำจริงๆ เราก็หวังว่าเขาจะยอมรับในระบบเรา ถ้าเขายอมรับระบบไทยเนี่ยมันไม่ใช่ไปเฉพาะสาธารณรัฐประชาชนจีน มันเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ของประเทศที่ยัง คงความเชื่อมั่นกับนานาประเทศที่รับที่ซื้อสินค้าจากเราว่า เออฉันยังคงมั่นใจได้ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นแหล่งผลิตสินค้าปลอดภัยของโลกนี้
คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าชุดตรวจสอบอินทรียวัตถุในปุ๋ยอินทรีย์สามารถรู้ผลภายในเวลากี่นาที หนึ่ง สี่สิบ นาที สอง เก้าสิบ นาที ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตร เขตจตุจักร กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ถามว่าปัจจัยการผลิตทางการเกษตรใดที่ชุดปฏิบัติการพิเศษสารวัตรเกษตรออกไปตรวจสอบและสุ่มเก็บตัวอย่าง คำตอบก็คือข้อสอง ปุ๋ยนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีสองท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการนะคะ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดีห้าท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละหนึ่งเล่มมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะนอกจากชุดทดสอบอินทรียวัตถุในปุ๋ยอินทรีย์แล้วนะคะทางกรมวิชาการเกษตรค่ะยังมีงานวิจัยแล้วก็เทคโนโลยีอีกหลากหลายผลงานด้วยกันนะคะที่ช่วยสนับสนุนการผลิตในเรื่องของระบบเกษตรอินทรีย์ค่ะสำหรับลดการใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีต่างๆนะคะเพื่อที่จะช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมและยังช่วยกันลดต้นทุนทางการผลิตได้ด้วยและนอกจากนี้นะคะก็ยังช่วยเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ด้วยค่ะซึ่งทางรายการนะคะก็จะทยอยนำมาเสนอในโอกาสต่อๆไปค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรแล้วล่ะค่ะสัปดาห์หน้านะคะกลับมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจด้านการเกษตรกันได้ใหม่วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะ
ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเรา จะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง